สวัสดีครับ อาตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่มาอัปเดต ต้นตะขบป่า หรือว่า ต้นหมากเบนนะครับ ไอหลังจากปลูกไอลงกระถางตรงนี้ไปแล้ว ห้า ปีนะครับ ปีนี้ เพิ่งเริ่มเห็น ติดดอกนะครับ ทุกปีก็จะไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ก็ ปีนี้ ได้รดน้ำ แล้วก็ใส่ขี้วัวลงไปนะครับ ขี้วัว ก็ปีนี้ก็น่าจะได้เห็นผลงานนะครับ หลังจากปลูกลงไปแล้ว ห้า ปี กิ่งเล็กๆ ตรงนี้ก็จะเริ่มเห็น ตาดอก ตาดอกเพิ่มขึ้นมา เรื่อยๆนะครับ <coughs> ปีนี้ถ้า เริ่มติดดอกก็จะทำการ ขยายต้นเพิ่มหน่อยนะครับ ก็อาจจะตอนกิ่ง ตอนกิ่งนะครับ <coughs> ก็ถือว่าที่ผมปลูกตรงนี้โตช้าเหมือนกันนะครับ ที่หนองบัวลำพูก็ บ้านของภรรยานะครับ ตรงนี้ก็น้ำก็ค่อนข้างจะน้อยนิดนึง ก็ ปลูกก็ที่ผ่านมาก็ปลูกตามมีตามเกิดนะครับ ก็ไม่ได้ ดูแลมันดีเท่าไหร่ แต่ว่าปีนี้ก็กะว่า จะรดน้ำแล้วก็ อาจจะใส่ปุ๋ยเคมีบ้างนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใส่ สารไม่ได้เร่งอะไรครับ ก็ปล่อยให้มันโตตามธรรมชาตินะครับ ปีที่แล้วผมมาแต่งกิ่งก็ กิ่งพวกนี้ ที่รอยตัดพวกนี้ก็เป็นของปีที่แล้วก็มันทรงพุ่มมันออก ข้างแล้วก็หนานะครับ ก็เลยตัดไปส่วนหนึ่งให้มันกิ่งมันโล่งๆนะครับ ปีนี้ก็เริ่มเห็น เป็น ดอกขึ้นมาแล้วครับ ใบพวกนี้ร่วงหมดก็ปีนี้ก็น่าจะ มีตาดอก แบบนี้ ตาดอกเพิ่มขึ้น จากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ยังไม่ได้ทานลูกครับ ปีนี้ก็เห็นดอกเยอะขึ้น ก็น่าจะต้นพร้อมที่จะ ให้ลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็ปลูกไปประมาณ ห้า ปีนะครับ ห้า ปี แต่ถ้าลงดินที่สมบูรณ์กว่านี้ก็น่าจะสองปี สาม ปีก็น่าจะติดลูกครับ เพราะตอนที่ผมซื้อมาก็มี ดอก ติดมาด้วยแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นลูกนะครับ ไม่เป็นลูก แต่ปีนี้ก็เห็นดอกเยอะขึ้น ก็น่าจะ มีติดลูกให้ทานบ้างนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ